สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกับช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลำเพลิน Official นะครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแลงนะครับ หัวแต่เฮ็ดงานแผนกแล้ว แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำอยู่วัดมานะครับ พี่น้องก็สิพาย่างเบิ่งงานคือเก่า แต่จั่ง หันอวยไปทางหลังเวทีนะครับ ตรงใดก็แล้วแต่ที่ว่ามีเพลงสิบ่ย่างไปนะครับ คลิปเมื่อวานก็มีติดลิขสิทธิ์ไปนะครับ เรียบร้อย โดนอีหลีนะครับ สำหรับมื้อนี้แสดงอยู่ที่โรงเรียนบ้านนาแพงนะครับ สงแดงโนนสาวแอ้ สาวเอ้ บ่แม่นสาวแอ้ นะครับ ปักหมุดมาตามนี้ได้เลยนะครับพี่น้อง โรงเรียนบ้านนาแพง ขอนแก่นนะครับมื้อนี้ อันนั้นก็สิเป็นร้านเคสโทรศัพท์เบิดแล้วเรียบร้อยบ่มีหยังนะครับ กับร้านก๋วยเตี๋ยว ก็สิพาย่างเข้าไปทางในงานนะครับ กลับไปอวยกลับไปทางเก่านะครับ วันนี้ชมฟรีแซ่จ้องนะครับพี่น้อง ของขายก็ค่อนข้างหลายเติบนะครับ บ่ย่างไปดอกทางพู้นมันมีเพลง <coughs> นะฮะ ย่างแต่ฝั่งพี้ล่ะ เพิ่นเปิดเพลงใส่เครื่องของเล่นเพิ่น เดี๋ยวอ้อมแต่ฝั่งนี้แล้วก็ย่างเข้าเวทีโลดนะครับ กินข้าวจี่ติดต่อกันมา3-4มื้อแล้วนะครับ เพราะว่ามันจำเป็นต้องกิน อากาศหนาวหนาวจั่งซี้นะ กินข้าวจี่ร้อนร้อน อันนี้เพิ่นก็กำลังปิ้งเลยนะครับ ก็เดี๋ยวสิย่างเข้าไปข้างในเลยนะครับ บ่ย่างไปทางพู้นนะครับ เพราะว่าเปิดเพลงดังมาก ตอนนี้ก็เวทีใกล้สิแล้วแล้วนะครับ เหลือติดไฟ ติดจอ ติดเครื่องดนตรี เช็กซาวด์ส่ำนั้นนะครับ คืนนี้คาดว่าคนสิหลายเติบอยู่นะครับ นี่ครับก็สิมีประมาณนี้นะครับ พื้นที่งาน อากาศตอนนี้ 22 องศานะครับ หนาวคือเก่าพี่น้อง
ปลาแดกปากแดงมันสุดยอดของปลาแดกแล้ว
เอ๊ะข้อยเอาสาดมาถิ้มไว้พี้อยู่ไสน้อ แม่นเพิ่นเอาไปแล้วบ่ เอ๊ะไผล่ะคือมาใจดีแท้เอาไปให้ ย่างไปฝากเต็นท์รวมก่อนนะครับ มาปูให้พร้อม อีแหล่แน่นอนนะครับ ป๊าดมาใจดีแท้วะ ป๊าด แต่ว่าไปไสล่ะสาวแหล่ เพิ่นไปเอาของมาติ นี่นะครับข้างหลังก็กำลัง ยกสิ่งยกของ แต่ว่าของผมอยู่ไสน้อ เอ้า นางมาปูสาดให้แล้ว <coughs> หายไปไสบุล่ะ อึบ อะ อืม อีอยู่ไสน้อ เอ๊ะ เรียบร้อยนะครับเอาของมาครบแล้วมีอยู่สองอย่างส่ำนี้นะครับ ส่ำนี้อีหลี <coughs> พัดลมก็บ่ต้องใช้นะครับอากาศเย็นจ๋อยจ๋อยนะครับ โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ก็สิลงไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลำเพลิน Official ด้วยนะครับสวัสดีครับ